สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีชนนะครับผม วันนี้วิถีชนเราก็อยู่กันที่ทะเลนะครับ อยู่ที่ชายหาดกระทิงลายนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่น้ำลงค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมแล้วก็ลงในช่วงเช้านะครับ น้ำจะลงเยอะๆลงสุดก็ประมาณ 10 โมงหรือว่า 11 โมงไม่เกินนี้นะครับผมแล้วก็ไม่เกินเที่ยงน้ำก็จะขึ้นมาสุดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้อะไรนะครับผมหลักๆก็อยากจะมาหาหอยแหละครับเดินหาหอยลึกๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หอยตลับหอยกระปุกนะครับ ผมหอยม่วงนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจะได้หอยชนิดไหนเยอะหรือว่าได้แบบไหนก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ช่องตามประสาชาแนลด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถรับชมรายการวิถีชนได้ช่องตามประสาชาแนลด้วยนะครับผม ไปเราไปดูกันว่าครับว่า วันนี้จะได้เยอะไหม ตอนนี้ก็เริ่มมีคน ลงมาหาแล้วนะครับผม ตอนนี้น้ำเริ่มลงแล้วนะครับผม โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะครับ เพราะว่า บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกนะครับ อันนี้หอยตัวแรกอันนี้เป็นหอยอะไรเอ่ย หอยตลับ นี่นะครับผม ก็จะมี บรรดาบางคนเขาก็จะหาตามน้ำลงไปเรื่อยๆคือเขาก็งมลงไปเรื่อยๆนะครับผมแบบนั้นก็จะได้หอยตัวใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็มีค่อนข้างที่จะเยอะด้วย มีพี่ๆเม้นมาสอบถามเหมือนกันว่าทำไมเราไม่ลงไปงมนะครับผมไม่ถนัดลงงมตามน้ำนะครับ ผมถนัดหาแบบนี้เนาะ แบบนี้ก็สนุกแล้ว <laughs> ดูแบบนี้แหละ เดินดูต่อนะครับ ว่าเราจะได้หอยม่วงไหมวันนี้ อยากได้หอยม่วงนะครับ นี่อันนี้คือปูม้านะครับ ที่เขาลอกตัวออกมานิ่มๆนะครับ ผม ตัวเล็กไปนะครับ ไม่เอานะ ไปต่อครับ เราเจอไข่อันนี้อีกแล้วนะครับคราวก่อนเราเจอเป็นสีเหลืองนะครับ ผมวันนี้เห็นเป็นสีชมพูแล้วนะครับ นี่เป็นสีชมพูแล้วนะครับ เหลืองที่ถุงมือแทน ก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ดีนะครับ ว่าคือไข่อะคือไข่อะไรนะครับ ใครรู้เม้นบอกกันหน่อยนะครับ เมื่อกี้เราเจอสีน้ำตาลใช่ไหมครับ ตอนนี้เจอกลายเป็นสีแบบดำๆไปแล้วนะครับผม ก็ไม่รู้อยู่ดีนะครับว่ามันคือไข่อะไร เราเดินมาสักระยะหนึ่งเราเจอหอยม่วงนะครับผม นี่นะ เห็นไหมเอ่ย ลักษณะของหอยม่วง จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ๋อ แต่ตัวไม่ใหญ่ โอ้ เสียดายจังเลย ตัวไม่ใหญ่นะครับ อยากได้ตัวใหญ่ๆจังเลย หอยกระปุกตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยครับ นี่นะครับ ตัวเบ้อเริ่มเลย อันนี้คือสังแดงนะครับ ทุกคนครับ อุ้ย หอย หอย นี่ทุกคน หอยม่วงนะครับผม หอยม่วง นี่ได้แล้ว โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้วันนี้นะครับผม หอยม่วงของเรานะครับผม แล้วก็เห็นแวบๆเมื่อสักครู่ตัวนี้ เดี๋ยวเราเดินมาดูตัวนี้สิ ตัวนี้ได้ไหม ได้นะครับผม ตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อุ๊ย อ๋อ อันนี้ตายนะครับผม โอ้โห นึกว่ายังไม่ตาย ถ้ายังไม่ตายนี่ ถือว่าเราโชคดีนะครับ อย่างน้อยๆก็ใจชื้นแล้วนะครับผม ได้หอยกระปุก เอ้ย หอยม่วงสองตัวแล้วนะครับ แม่ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับผม หอยม่วง ใกล้ละ ใกล้จะเดสมอลเล่แล้วครับ มาครับ เรามาหาหอยกันครับผม หาหอยกระปุกหอยตลับกันนะครับผม โซนนี้เหมือนจะมีอยู่นะครับ เพราะว่าเราเดินลงไปข้างล่างแล้วเมื่อสักครู่นี้แบบหอยกระปุกก็หอยม่วงนะครับผม หอยม่วงก็ไม่ค่อยมีนะครับ หอยจอบไม่มีเลยนะครับผม ปูก็ไม่มีนะครับ เราก็เลยเดินย้อนกลับมาแล้วก็มาหาหอยกระปุกหอยตลับดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะมาเสียเที่ยว โอ้ ตัวใหญ่มาก ก็ลูกไม่ใหญ่ ปูอะไรเนี่ย ทำไมน่ารักจังเลย เดี๋ยว ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้โห ดูสิ ขอดูหน่อยครับ โอ้ แข็งยัง แกล้งตายนะครับผม เรียบร้อย แกล้งตายแล้ว ไปครับท่านผู้ชมครับ เรากลับดีกว่านะครับผม ไม่มีแดดนะครับ อากาศดีนะครับผม คนมาหาก็น้อยนะครับผม และก็หอยก็น้อยเช่นเดียวกัน <laughs> คือเดินลงไปลึกๆแล้วนะครับ หอยกระปุกก็ได้ไม่กี่ตัวนะครับผม หอยม่วงนะ หอยจอบไม่ได้เลยนะครับผม คนก็ไม่เยอะนะ แต่ว่าก็ไม่เห็นมีใครได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับผม ก็เลยคิดว่าเรากลับดีกว่า ได้เท่าที่ได้เนาะ ถือว่าได้ลงมาหาแบบสนุกๆแล้วนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามประสาชาแนลด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครมีคำแนะนำดีๆ ร่วมพูดคุยได้ที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอที่ผมทำในแต่ละคลิปด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย